พยากรณ์ตระกูลนี้ครับ เดี๋ยวแม่พอรับสั่งใกล้จะเสร็จแม่ต้องค่อยๆไปให้เขา เจ้าหน้าที่ที่ช่วย ช่วยเลื่อนระเบิดถวาย
ข้าพเจ้ามีความปิติชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านทั้งหลาย พรั่งพร้อมกัน มาให้พรวันเกิด ขอขอบพระทัยและขอบใจ ในคำอวยพร อันเปี่ยมไปด้วย ไมตรีจิตและความหวังดี ขอทุกท่านจงได้รับพรและไมตรีของข้าพเจ้า เช่นเดียวกัน บ้านเมืองจะมีความมั่นคง เป็นปกติสุข อยู่ได้ ก็ด้วยนานาสถาบันอันเป็นหลักของประเทศ และคนไทยทุกหมู่เหล่า มีความสมัครสมานปรองดองกันดี และรู้จักปฏิบัติหน้าที่ให้ประสาน ส่งเสริมกัน ความพร้อมเพรียงของทุกฝ่าย ทุกคน ที่มีความสำนึก แน่ชัดในหน้าที่ ความรับผิดชอบ และตั้งใจปฏิบัติตนปฏิบัติงานให้ดี ให้ประสานสอดคล้องกันนี้ จัดเป็นความสามัคคีอย่างหนึ่ง คือความสามัคคีในชาติ ถ้าทุกคนในชาติ จะได้ตั้งตน ตั้งใจให้อยู่ในความสามัคคีดังกล่าว ประโยชน์และความสุข ก็จะบังเกิดขึ้นพร้อม ทั้งแก่ส่วนตัวและส่วนรวม ประเทศชาติของเรา ก็จะสามารถรักษาความเป็นปกติ มั่นคง พร้อมทั้งพัฒนาให้รุดหน้าไปได้ดังปรารถนา ขออำนาจแห่งคุณ พระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จก จงคุ้มครองรักษาท่านให้ปราศจากทุกข์ ปราศจากภัย และอำนวยสุขสวัสดิ์สิริสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล ให้สำฤทธิ์แก่ท่านทุกเมื่อได้
ทรงพระเจริญ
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 นั่นคือเสียงกล่าวนำทรงพระเจริญสามครั้งนะครับ จากนายกรัฐมนตรีและบรรดา ผู้ที่มาร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับเสด็จ และถวายพระพรชัยมงคลในวันนี้
ทรงพระเจริญ
นี่เป็นภาพแห่งความประทับใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทรงพระเจริญ